โอเคครับ กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับคลิป Minecraft Tekkit 6 นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากจากคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่าเราอัดต่อๆกันเลยนะครับ ในตอนนี้นะครับเราจะมาสร้าง เขาเรียกว่าObsidian Generator นะครับ เราจะ ทำแถวๆนี้นะครับ ตรงนี้ดีเนี่ย ตรงนี้ก็ได้ อ้าวหมด ไม่เป็นไรใช้แค่นี้ก็ได้ ทีนี้ก็เริ่มแรกเราต้องเอาน้ำวางก่อน แต่ตอนนี้มันปัญหาของเราคือเรามีแต่เราเอาลาวาแต่ไว้เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาลาวาเทตรงนี้ก่อนชั่วคราว โอเค เริ่มแรกเราจะเอาน้ำเทตรงนี้ เราก็จะไปขุดทรายมาเพิ่มอีกหน่อย คือมันมีประโยชน์มากเลย คือว่าเราจะได้ obsidian มาเลย เราไม่ต้องไปลุยอะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่พิเศษมากคือ block breaker ครับ เราไม่ต้องใช้ขวานเพชรเราก็สามารถขุดได้ครับ มันมีประโยชน์มากจริงๆครับตัวนี้ โอเค เราได้อันนี้มาแล้ว แล้วก็ เอา block breaker ต้องวางตรงนี้ แต่ว่าเราไป craft ก่อนดีกว่า สาเหตุเราจะสร้างนี่คือว่าใน วิดีโอนี้เราจะไป Nether นะครับ โอเค ตอนแรกเราต้องใช้ piston แล้วก็ใช้ cobblestone แล้วก็ใช้ iron pickaxe อะไรทำนองนี้ แล้วก็ craft iron pickaxe ขึ้นมาก่อนได้ เน้นว่า iron pickaxe ที่ว่าตอนนี้จะต้องยังไม่เคยถูกใช้นะครับ อันนี้ฟลุกมากเลย drop จาก
ใช่ครับ
drop จาก skeleton มาครับ แหละ แล้วก็ทีนี้เราก็จะมา ดูตรงนี้อ๋อ redstone อยู่นี่ แล้วก็ craft piston ขึ้นมาสูตร craft ยังเหมือนกับวานิลาเป๊ะๆครับ แบบนี้ได้มาแล้ว ทีนี้แล้วก็วางเข้าไปเลย เอา redstone ใส่ตรงนี้ แล้วก็เอา cobblestone ล้อมไปเลย ได้แล้ว แล้วก็จะ craft ปุ่มครับ ปุ่ม แล้วก็เอามีสองใส่เข้าไประหว่างนี้แล้วก็เอานี้ไปวางต่อก็ได้ ทีนี้ วางไปแล้ว
อืมอืมอืม
เสร็จแล้ว เอา pressure plate ก็ได้ครับเหมือนกันครับ ไม่ต่าง คือแค่ขอให้เราได้ สัญญาณ redstone มาก็จะโอเคครับ เราก็วางตรงนี้เลยครับ สังเกตการทำงาน ทีนี้สมมติเราเอาบล็อกวางไว้ปุ๊บเรากดปุ๊บ มันก็จะเด้งออกมา ข้อสำคัญของอันนี้ก็คือมันทุบ obsidian ได้ครับเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องไปแบบ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปหาขวานเพชรมา แล้วก็สามารถทำได้เลย อันนี้เป็นเทคนิคที่ใช้ใน แบบ multiplay ได้แบบ work มากเลย คือไม่จำเป็นต้องไปหาเพชรมา แล้วก็สามารถทำได้ ทีนี้เราก็จะต้อง ทำให้มันดีๆขึ้นนิดนึงคือ ทีนี้เราต้องวางลาวาครับ เราต้องมีเทคนิคว่าวางยังไงให้มันไม่ให้ลาวามันมีอยู่ตลอดมันไม่หมด อันนี้เดี๋ยวเราจะมาถามอาดิวนะครับ วางลาวายังไงให้มันไม่หมด
อืม นี่ทางที่ดีควรเป็นแบบ ลาวาไหลตลอดอะครับ ก็คือไหลลงมาจากด้านบนหรือว่าด้าน ไหนก็ได้ครับขอแค่อย่างเดียวคือไหลอะครับ
ไหลจากด้านบนคือแบบไหลลงมาตรงนี้อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โอเคครับ เราได้คำตอบมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องกินมันมา
แต่ก็ต้องเสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะว่าดีไม่ดีลาวาอาจล้นออกมาได้ก็คือทางที่ดีควรทำกำแพงอย่างในสองชั้นนะครับ
โอเคครับ จริงๆแล้วไม่ต้องกำแพง2ชั้นมันก็ได้นะครับ แต่ว่าทีนี้ก็คือเราก็จะทำตรงนี้ปิดตรงนี้แล้วก็เอาลาวาเทไป น้ำเรายังไม่เทเพราะว่ามันจะล้นไปทั่ว เราก็จะปิดตรงนี้ไปก่อน ตรงนี้ไม่ใช้ทรายดีกว่า เพราะว่ามันไหลนะครับ เราต้อง ใช้บล็อกที่มันไม่ไหลนะครับ ก็เราก็จะใช้ cobblestone แล้วก็น้ำวางไปเลย เรียบร้อย ทีนี้แล้วก็เอา ลาวามาใส่
แต่ถ้ามีแหล่งลาวาอยู่ใกล้ๆก็ลองไปตักดูนะครับ
โอเค เราเท
อย่า
อ้าวทำไมมันได้ cobblestone ครับ
ลองสลับดู
อ๋อ อดิวบอกว่ามันต้องสลับกันครับ
เพราะว่ามันอาจมีหลายกรณีนะครับที่ดีไม่ดีมันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับ ดวงคุณนะครับ
โอ้ดวงคุณเลยนะครับ
นะครับ
อันนี้อาจจะเป็นช่วงตลกตลกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าตรงนี้มันทำยังไงบ้างครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ครับ
ครับ เพราะว่า
คือว่ามันก็จะต้องใช้ความสามารถนิดนึงครับ ว่าวางแล้วบางทีอาจจะสับสนได้
ไม่ใช่แค่ความสามารถครับ อาจจะพึ่งดวงด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่า
โอ้ มันไม่ได้ดวงขนาดนั้นนะ
อ้าวแล้วแหล่งลาวาล่ะ แล้วเราจะหาไงเออ ลองดูดิครับ เอ้าเอ้าเดี๋ยวเสียงครับ เสียงมาตัวไม่มาครับ เอางงสิครับ รู้สึกว่ามันจะ เพราะว่ากับผมยังไม่ค่อยได้ลองนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญครับ น่ะ เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ ในกรณีเราสังเกตว่าเราจะต้องทำให้น้ำมันไหลเข้าไปใส่ obsidian นะครับตรงนี้
ครับ
ซึ่งเราก็ต้องใช้ลาวาเยอะเลยครับ
แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเกิดใครมีลาวาอยู่ใกล้ สังเกตอย่างเดียวก็คือภูเขาไฟครับ
โอเคครับ เราจะพอสนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้วิธีใหม่แล้วครับ คือปล่อยให้ลาวามันไหลลงน้ำนะครับ
และถ้าเกิดคุณประสบปัญหาเจอลาวาในถ้ำคุณก็อาจจะเอาวิธีอย่างนี้ไปใช้ก็ได้นะครับ
ปรากฏว่ามันก็ไหลเยอะเลย ทีนี้ก็เราก็
<laughs>
ดูว่าตรงไหนมันเป็นต้นของมัน เราก็ตักมันออกมาเลย มันก็จะได้เหมือนกัน
ใช่แล้วนะครับ
ซึ่งคิดว่ามันคงอยู่ด้านบนสุดของเขานี้ แล้วเราต้องพยายามขึ้นไปให้ได้ โดยที่ไม่โดน creeper ฆ่าตายนะครับ ตอนนี้
แล้วเราก็รอดแล้วนะครับ
เมื่อกี้โดนลุมเป็นฝูงครับ แต่ว่าก็ฟุกครับไม่ตายครับ
เพราะว่าเรามียันคงกระพันนะครับผม
อ่ะเดียว ขอบอกเป็นรอบสุดท้ายนะ ถ้ามึงจะมาพูดกวนตีนนี้ มึงไม่ต้องมาพูดกูเลย ออกไปเลย ขอโทษนะครับ เมื่อกี้ใช้คำหยาบเล็กน้อย คือมันเป็นแบบว่ามันไม่ไหวจริงๆครับ เราต้องใช้เวลาขึ้นสักครู่นะครับ เพราะมัน ภูเขาบาซอลต์นี่มันขึ้นยากครับ มันซับซ้อน แล้วมันไม่ค่อยจะมีทางขึ้นอะไร เมื่อกี้ขึ้นไปได้แล้ว แต่ลืมว่า ตอนที่ตั้ง waypoint ไว้มันตั้งผิดที่ครับ มันก็เลยลงไปอยู่ตีนภูเขาแทน ตอนนี้เราก็ต้องให้ความพยายามอย่างแรงในการขึ้นนะครับ แล้วเราก็ขึ้นมาได้แล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค อันนี้จะคล้ายๆกับ warp ในเซิร์ฟเวอร์ครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อันนี้ไม่นับในระบบของนั่นครับใน กฎของเราครับ อันนี้ก็คือเราใช้คำสั่ง bin ไม่ใช่ครับ by นะครับ ในการ by คำสั่ง slash go to ซึ่งเป็นคล้ายๆ slash warp เนี่ยครับกลับมาที่บ้าน ซึ่งคำสั่งเต็มมันเป็นอย่างนี้ครับ นี่เลยเป็นอย่างนี้ ซึ่งลาวาเราก็มีใช้เยอะพอสมควร ตอนนี้มันไม่ถึงแล้วเราก็ขุดลงไปก็ได้ ตรงนั้นเราก็ปล่อยไว้งั้นเผื่อเราจะต้องใช้ลาวาเยอะๆ ซึ่งเราต้องใช้ Obsidian 12 อันครับ ตอนนี้เรา มีอยู่แล้ว 3-4 อันนะครับ อันนี้มันสามารถทุบ Obsidian ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมีประโยชน์มากครับอันนี้ เพราะว่าเราคงไม่สามารถที่ไปหาขวานเพชรมาใช้ได้ตลอดนะครับ มัน คงไม่ได้อะครับ โอ้ตายแล้ว ตกลงในหลุมครับแป๊บนึง อ้าวทุบไม่ได้ สังเกตว่าตอนนี้มันจะลาวามันจะ ไม่ลดลงแล้วนะครับตอนนี้ เราก็ใช้เทคนิคนี้ไปเรื่อยๆครับ อ้าวเชียร์ไม่ตักไม่ได้ ตรงนี้เราก็ยังใช้ได้อยู่ แล้วพอเรา ไป Nether ได้แล้วเราไม่ต้องกังวลลาวาครับ มีใช้ไม่จำกัดแน่นอน คือตอนนี้ในระบบลาวาแบบไม่จำกัดของเราเนี่ยเรายังต้องการ ไอ้ ตัว เขาเรียกว่าอะไร blaze rod อยู่นะครับสำหรับระบบนี้มันจะต้องใช้ blaze rod ในการ craft ของที่จำเป็นนะครับ ซึ่ง มันก็ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับไอ้ blaze rod เนี่ย ซึ่งต้องใช้ blaze rod ตั้ง 8 อันนะครับ ซึ่งตอนที่ผมเล่นในเซิร์ฟมันใช้ ขอเพื่อนเอาครับ มันก็เลยมี แต่ตอนนี้มันไม่มีเพื่อนในขอดังนั้นมันก็เลยไม่มีครับ ดังนั้นตอนนี้เราก็เลยจะต้อง หาวิธีว่าทำยังไง เราอาจจะต้องใช้ไข่ spawn เอา อันนี้ก็ขออนุญาตโกงเล็กน้อยนะครับ ซึ่งมันไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆ นอกจากว่าเราต้องใช้ไข่ spawn เอาครับ เพราะว่าไม่งั้นคือไม่หาจริงๆก็น่าจะแย่ครับ มันต้องใช้เวลาหลายเดือนหลาย ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งเราก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น โอ้หลุมนี้มีลาวาเยอะที่คิดนะเนี่ย ขุดมันตั้งเยอะยังมี โอ้ ดีจริงๆครับหลุมนี้ แต่เราต้องระวังไม่ตกลงไป ตกลงไปนี่ตาย ตกลงไปตายจริงๆ ตอนนี้พูดมาเยอะมากแล้วคือ อันนี้พูดจริงคือวัน episode ตั้งแต่ วิดีโอที่1ถึง6นี่คืออัดวันเดียวนะครับ ต่อกันมาตั้งแต่บ่าย3 โมงถึงนี่5 ทุ่มกว่าแล้วครับเนี่ย ยังไม่ได้เลิกเลยครับตั้งแต่ตอนนี้คืออัดต่อเนื่องเลยครับ เว้นประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ แล้วก็อัดต่อมาเลยเรื่อยๆ ไม่ได้หยุดเลย โอเค ตอนนี้เรามี 12 อันแล้วเราต้องการแค่อันเดียว แล้วก็จะไปนรกได้แล้ว เพราะว่าขั้นต่ำต้องใช้ obsidian 12 อัน เรียบร้อย โอเค เรากลับบ้านได้ โอ้ เช้าพอดีเลย อ้าว ตกอีกแล้ว หลุมนี้นี่ โดดไม่ระวังนี่ตกบ่อยจริงๆ เพื่อนมันความคิดว่าไม่งั้น creeper มันเข้าบ้านเราได้ แล้วก็เลยสร้างไป แต่ว่า ผมก็ขี้เกียจออกประตูเขาก็เลยใช้วิธีโดดเอา แล้วมันก็มักจะเป็นอย่างเงี้ยครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาครบแล้ว เราก็จะเอามาวางตรงนี้ โอ้ ระวังนั่น ตรงนี้ไปแล้วมันก็จะไม่พอทีนี้ แต่ไม่เป็นไร เราค่อยว่ากันก็ได้ สังเกตว่ามันไม่พอ2อัน แล้วก็ไปเอา mob breaker มาอีก คือเรามีอยู่อันเดียวก็ต้องยืมนิดนึงครับ โอเค น้ำก็จะไหล ช่างมันตอนนี้ โอ้ ปุ่มสวิตช์หายไปไหน อันนี้มันเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากครับมันสามารถใช้ อันนั้นได้มันใช้ ทุบพวกอะไรพวกนี้ได้มันก็จะสะดวกเลย โอเคเลย อันนี้ยังไม่ได้คาบไขควงเพราะฉะนั้นเราจะต้อง ค่อยๆไล่ไปทีละอันนะครับเนี่ยไม่งั้นมันจะไม่ได้ เราต้องทุบเอาตรงมุมล่างออกมา มุมล่างด้านนี้เราไม่ได้จำเป็นต้องใช้ จริงๆคือมุมบนก็ไม่ได้ใช้แต่ว่ามันเอาออกมายากกว่าเราก็จะเอามุมล่างออกแล้วเราก็จะใส่อย่างอื่นเข้าไปแทน โอเคตอนนี้เราได้ มาแล้ว3อัน 1 2 3โอเคครบ แล้วก็เอาที่จุดไฟมา ได้แล้วครับตอนนี้เราไปนรกได้แล้วครับ เอาเป็นว่าตอนที่เราไปนรกนี่เราจะขอพูดกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ